แล้ววิชาแนะแนวทำให้พี่รู้ตัวตนพี่ไหมว่าแบบเฮ้ยพี่จะมาเรียนวิศวะตั้งแต่ตอนนั้นหรือว่า พี่ไม่รู้พี่ก็มาสอบวิศวะตามที่พี่บอกว่าพี่แบบ
ได้รู้นะ
อยาก
ได้รู้เพราะว่าแต่จริงก็ไม่ถึงก็รู้มากคือฉันเป็นคนที่ได้รู้ว่าตัวเองจะได้เรียนวิศวะก็ตอนที่พ่อพูด
รู้ว่า
ว่าสาขาที่เขาเรียนมันมีเหนือกว่านั้น ก็คือวิศวะเออฉันก็เลยได้ฉันก็เลยได้
เอาแล้วทำไมพี่ถึงอยากไปเรียนวิศวะพี่ตอนนั้นที่พี่รู้ตัวว่าพี่ต้องเรียนวิศวะเท่านั้น
ก็วิชาแนะแนวแหละ คือฉันได้แค่ keyword มาเฉยแต่วิชาแนะแนวเป็นตัวขยายว่า วิศวะต้องทำอะไรต้องเจออะไรแล้วมันน่าสนใจยังไงแล้วมันต้องใช้วิชาอะไร
อืม
จริงๆฉันก็ไม่รู้หรอกว่าอ๋อมันต้องใช้วิทย์คณิต เพราะว่าวิชาแนะแนวเนี่ยเป็นตัวดีเลยเพราะว่าเขาจะใส่ใจกับการที่เด็กหนึ่งคนเนาะจะเข้าต่อมหาลัยอ่ะวิชาแนะแนวจะเป็นตัวสำคัญมากๆเลย
ใช่
เขาจะแล้วเขาจะมีบทบาทขึ้นมาทันทีเลยเว้ย เออมันเหมือนประมาณว่า จะมีวิชาแนะแนวเพิ่มเสริมเข้ามาอย่างเช่น วันนี้อาจารย์วิชาแนะแนวนัดเพิ่ม ของฉันเป็นอย่างนั้นเลยนะเว้ย เออ
อืมดีว่ะ
อาจารย์วิชาแนะแนวจะนัดเพิ่ม
ดีว่ะ
แล้วนักเรียนทุกคนมันเป็นเหมือนแบบอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรวะเหมือนในวันพีซอะอะไรคอคอนะ
Buster Call
ใช่อารมณ์แบบ Buster Call ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเบรกก่อน พี่รู้ไหม
อ่ะ
Buster Call คืออะไรพี่
รู้แต่ฉันแค่จะบอกว่า
คืออะไร
มันคือการโยนระเบิดเออมันคือแบบทำลายล้างให้มันหายออกจากพื้นที่ฉันรู้ เออแต่มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่แค่เพียงแบบว่ามันเร่งด่วนแบบนั้น
อือฮึ
get ปะ
อืมอืมอืม
เออคือหัวหน้าห้องอ่ะจะได้ยิน muster call จาก อาจารย์แนะแนวเสมอ
อ่าฮะ
ถ้าอาจารย์แนะแนวมี muster call ปุ๊บหัวหน้าห้องจะประกาศทุกคนบอกเย็นนี้เวลานี้แล้ววิชาอื่นก็จะให้ get ปะ
อื
เออ
ม
ใช่เออแล้วเขาก็จะให้ แล้วทุกคนก็จะได้ไปคุยอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วคุยเรื่องนี้กันอย่างเช่น อาจารย์อาจจะลงประมาณว่าวันนี้มีรุ่นพี่จากมหาลัยจุฬา สาขานี้จะมาให้แนะแนว แล้วเขาก็จะ muster call get ปะ
อื มอ่า
เออเขา
get get get
จะ muster call มาที่หัวหน้าห้องแล้วหัวหน้าห้องก็จะบอกทุกคนแล้วหัวหน้าแล้วทุกคนแล้วหัวหน้าห้องก็จะบอกอาจารย์ที่จะสอบวิชาสุดท้ายของวันนั้น และอาจารย์วิชาสุดท้ายของวันนั้นก็จะโอเคก็ได้ก็ปล่อยไปแต่ตอนนั้นมันจะเป็นตอนม.6 ไง เข้าใจใช่ปะ เออซึ่งเขาก็จะปล่อยให้เราอ่ะได้ไป
อือฮึ
muster call กับอาจารย์แนว <laughs> นั่นแหละไม่เป็นอย่างนั้นอืม
อืม ดีว่ะ พี่ดันมี
ใช่
ครูแนะแนวที่ดี
ใช่ถูกต้อง
ตอนนี้ครูท่านนั้นยังสอนอยู่ไหมที่โรงเรียนพี่
น่าจะยังสอนมั้งไม่ได้ตามข่าวขนาดนั้นเลยไม่รู้
ทีนี้มาที่ประเด็นของผมอะ
ว่าไป
ครูแนะแนวของผมมีเหมือนไม่มีพี่ วิชาแนะแนวคือวิชาว่างพี่ อาจารย์แทบไม่เข้าหรืออาจารย์โยนอ้าวไปทำแบบสอบ แบบประเมินตัวเองมานะอ้าวเดี๋ยวไปแต่งประโยคนี้มานะอะไรประมาณนี้
น่าเสียดายอ่ะ
แล้วไอ้ที่ผมรู้ตัวตนเองเพราะว่าผมอะไปทำนู่นทำนี่เยอะอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนาะ
อืมอืม
แต่มองกลับกันคนอื่นน่ะที่เขาไม่ได้ไปทำนู่นทำนี่แบบผม <laughs> พี่นึกภาพออกยังหรืออย่างบางโรงเรียนอะซึ่งปัจจุบันเนี้ยผมไม่รู้ว่า100โรงเรียน100โรงเรียนนะ
อืมก็จะเอา
มีครูแนะแนวถึง2คนไหมถึง2โรงเรียนไหมดีกว่า เปอร์เซ็นต์มันต่ำขนาดนั้นเลยนะ
อืม
ซึ่ง ผมกำลังจะบอกว่ามันเลยทำให้เด็กไทยส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวตนตัวเองว่าตัวเองอยากเป็นอะไร ถนัดอะไร และชอบสิ่งไหน
อ๋อ
ก็เนี่ย เด็ก2คนที่คุยกับผมเนี่ย
น่าเศร้ามาก
ผมก็แนะนำไปมันบอกเลย ไม่มีครูแนะแนวพี่แนะนำดีกว่าครูประจำชั้นของผมอีก มันอยากเป็นไอที ผมซักไปมันอยากเป็นไอที ผมก็บอกไป พี่ให้ความรู้ด้านไอทีไม่ได้นะว่ามันต้องไปต่ออะไรต้องใช้วิชาอะไรแต่พี่ก็แนะนำได้ประมาณนี้
แล้วถามลูกหินนี่ลูกหินรู้
ฮะ
ถามลูกหินได้
<chuckles> อืม ซึ่งผมก็แนะนำมึงไปเรียนอาชีวะสายอาชีวะไอทีมีเต็มเลย ไปดิมึงไปอยากทำเป็นคนทำเกมไหมอ่ะมึงไปเลยกูแนะนำ ไปทำอาชีวะแล้วมึงก็ได้ทำของจริงเลยตั้งแต่ตอนเรียนอ่ะแล้วมึงก็ได้ ทำงานก่อนเพื่อนเขา 3-4 ปีแล้วมึงก็ ไปเลย <laughs> ก็แนะนำอย่างนี้
ก็ได้เหมือนกัน
เพราะไม่ต้องเสียเวลาม.ปลายมึงไปเรียนอาชีวะเลย <laughs> ไปทำเลย แล้วมึงจะได้รู้ว่ามึงชอบหรือเปล่า ทีนี้ผมก็เลยกำลังจะบอกว่าไอ้แนะแนวเนี่ยสำคัญพี่ก็รู้ใช่ไหมความสำคัญมันทำให้พี่รู้ตัวตนถูกไหม
มากช่วยมากเลยนะ
อืม ผมถึงบอกว่าเนี่ยถ้าผมไม่ได้การที่ผมไปทำนู่นทำนี่จนผมรู้ตัวเองอ่ะ ผมก็ไม่สามารถเรียนได้ขนาดนี้เหมือนกันไม่สามารถไปทางอย่างนี้ได้เหมือนกัน แต่สำหรับเด็กส่วนใหญ่อ่ะพี่ก็รู้ใช่ไหมว่าบางส่วนใหญ่อ่ะจบมหาลัยบางคนก็ยังไม่รู้ตัวตนตัวเองเลย
อืม ฉันก็เป็นนะเอาจริงป่ะฉันก็เป็นนะ
ถูกไหม อืม
จะว่าไงดีอะ
เป็นยังไงฮะ
คำว่าการรู้ตัวตนของเราอะมันมีหลายระดับ